รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล คุณคือผู้ให้ทุกการให้ให้คุณค่าที่ยั่งยืน
The Destination ของเราวันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันที่คาเฟ่ลับอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ กับที่นี่เลย Whispering Cafe เหมาะกับยุคนี้มากๆ เพราะว่าที่นี่นะ บรรยากาศชิลๆอบอุ่นอบอุ่นวินเทจนิดๆมินิมอลหน่อยๆ แต่อยากจะบอกว่าเป็นมากกว่าคาเฟ่แน่นอน แต่จะเป็นอะไรนั้นไปค่ะ ตามเราไปกันดีกว่า ตอนนี้เราอยู่กับพี่วิทย์ค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของ Whispering Cafe แห่งนี้นั่นเอง พี่วิทย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอ่ะ
เท่าที่เราอ่านรีวิวมาเขาบอกว่าที่นี่เป็นคาเฟ่ลับลับแค่ไหนอะคะพี่วิทย์
ลับไหมเหรอก็คนก็ไม่คิดว่าทางเข้ามาจากนี้แล้วจะมาเจออย่างนี้
ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าลับอยู่นะ
<laughs> คือถ้าเกิดพูดถึงคาเฟ่แถวนี้ก็จะนึกถึง Little Tree ซึ่งก็เป็นเจ้าของเดียวกันใช่ป่ะคะ
<laughs> อ่า ใช่จุดเริ่มต้นมาจาก Little Tree ก่อนเมื่อยี่สิบยี่สิบห้าปีละ
อืม โอ
อ่าฮะจุดเริ่มต้น Little Tree เป็นเป็นอันแรก
้นานมาก ค่ะ
แล้วทำให้เราได้ได้มาขยายพื้นที่ที่ Whispering เพิ่มขึ้นเพื่อรองรับลูกค้า
อืม
เยอะขึ้นอือฮึ
อ๋อ คือเนื่องจาก
ใช่
Little Tree คือคนก็แบบมาถึงถึงแม้ว่าจะลึกแล้วก็จะลับแบบนี้คนก็มากันเรื่อยๆเลย
ใช่ลูกค้ามาต่อเนื่องลูกค้า Little Tree ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำที่มาแล้วมาอีก
ค่ะ แล้วคอนเซปต์ของที่นี่เป็นแบบไหนอะคะ
ก็จริงๆเอ่อเราพยายามให้มันมีความต่างระหว่าง Little Tree กับ Whispering นะครับก็เลยต่างกันด้วยบรรยากาศหนึ่งบรรยากาศของความร่มรื่นของ
อา
Little Tree มันจะมีต้นไม้ใหญ่มากกว่า
อาค่ะ
แต่ว่าที่เนี่ยเราก็ปลูกต้นไม้ใหญ่บ้างแต่เราไม่ไม่ไม่ได้ต้องการให้มันร่มเท่า Little Tree เพราะว่าเหตุผลเพราะว่า
อ๋อ
เราก็อยากให้บรรยากาศตรงนี้เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งแต่ก็จะมีความรู้สึกร้อนร้อนกว่า
อืม
Little Tree
ค่ะ
แต่ว่าในช่วงบางเวลาอากาศดีๆหรือช่วงเย็นช่วงเช้าเงี้ยมันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งเลย
อือฮึ
ส่วนเรื่องของอาหารเราก็จะมีเมนูที่แตกต่างกันออกไป
อื
นะครับแต่ว่าที่เนี้ยพิเศษสุดก็คือเน้นเรื่องของกาแฟ
ม ค่ะ
เราจะมีเมล็ดกาแฟหลายสายพันธุ์หลายประเทศให้เลือก
ว้าว
นะครับแล้วก็
งั้นคอกาแฟไม่ควรพลาด
ใช่คอกาแฟก็จะ
อืม
ก็ชอบเพราะว่ามีเมล็ดให้เลือกหลายๆหลายๆแบบนะครับ
อือฮึ อือฮึ แต่อย่างที่เราบอกค่ะว่าที่นี่เป็นมากกว่าคาเฟต้องให้พี่วิทย์เล่าให้ฟังว่ามันเป็นมากกว่าคาเฟยังไงคะ
คือจริงๆอ่ะมันเหมือนเป็นที่เรียนรู้ของเด็กๆเรียนรู้ของคนรักธรรมชาติแล้วแล้วก็รักต้นไม้ด้วยประสบการณ์ที่พี่มีจากการเป็นนักจัดสวนแล้วก็คุณพ่อเป็นเกษตรกรทำเกษตรมาก่อนก็มีความรู้ ในเชิงเกษตรบ้างก็ก็สามารถให้ความรู้กับ
อืม
ลูกค้าที่มาทานอาหารแล้วอยากซื้อต้นไม้กลับไปตกแต่งบ้านซื้ออยากกลับไปซื้อต้นไม้ไปปลูกอะไรเงี้ยเราก็จะให้ข้อมูลได้
ดีเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ หลายคนอยู่บ้านก็แบบหาต้นไม้นู่นนี่นั่นมาปลูก เพราะฉะนั้นวันนี้มาคาเฟ่แห่งนี้นอกจากจะได้มาชิมเดี๋ยวไปชิมกาแฟอร่อยๆ แล้วก็ไปถ่ายรูปสวยๆ
อ่าได้
แล้วก็จะขอคำปรึกษาเรื่องการปลูกต้นไม้กับพี่วิทย์ด้วย
ยินดีเลยครับ
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยดีไหมคะไปค่ะ
ได้เชิญครับ
ตามมา
เชิญครับ
คือถ้าเกิดสมมติใครมาถึงที่นี่ปุ๊บอะเราก็แบบสั่งเมนูอาหารสั่งเครื่องดื่มอะไรตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะไปนั่งบริเวณตรงไหนก็ได้หมดเลย
ใช่ ก็ไปด้านด้านนอกด้านนอกก็จะมีทับปีกด้านซ้ายด้านขวาด้านเอ่อชายคาบ้านอะไรเงี้ยหรือนั่งกลางสวนก็ได้หรือจะเดิน
ค่ะ อ่า โอ
เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในมันจะมีอาคารใหญ่อาคารหนึ่งซึ่งก็ไปนั่งได้หรือจะไปนั่งตรงกลางสนามซึ่งมีมีบ่อเลี้ยงห่านเลี้ยงเป็ดอะไรเงี้ยมันก็เป็นอีก
้ ค่ะ อ่าฮะ โอ้
feel หนึ่งส่วนใหญ่คนมาที่นี่ก็จะชอบธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ย
มุมเยอะมาก ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยกลัวร้อนกลัวอะไรเพราะมีความรู้สึกว่าเขาเขาเขามาเขารู้เขาเรียนรู้อยู่แล้วว่ามาแล้วจะต้องเจอ
ค่ะ อ่า หนูเห็นทั้งรีวิวเห็นทั้งเพื่อนมามีมุมถ่ายรูปเยอะมากวันนี้หนูจะไปตามรอยค่ะพี่วิทย์อ่ะ
แดด ได้เดี๋ยวพี่ไปพาไป
วันนี้เรามาโซนแรกกันแล้วเดี๋ยวพี่วิทย์พาไปดูโซนอื่นๆที่เหลืออีกเห็นบอกมีเยอะมากๆเลยไปค่ะ
โอเค งั้น งั้นเดี๋ยวพี่พาไปตรงนี้ป่ะโอเค
โอ้โหอันนี้เป็นอีกหนึ่งหลัง
ใช่ก็
สวยมากเลย
เป็นสไตล์โพวองที่พี่ชอบ
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อแบบนี้คือเรียกว่าเป็นโพรวองใช่ไหมคะ
ใช่ พอดีช่วงก่อนหน้านี้พี่ไปทำงานที่โพวองที่เขาใหญ่บ่อยๆแล้วรู้สึกว่าอินกับมันแล้วชอบอยากมีบ้านอย่างนั้น
ค่ะ อ๋อ โอ้โห
ก็เลยก็เลยคิดว่าเอ้ย เอาสไตล์เนี้ยมาทำเป็นเอ่อคาเฟ่แล้ว
อ่า
แล้วก็จริงๆพี่แอบทำที่นอนที่พักข้างบนเอาไว้ไว้พักส่วนตัวด้วยอะไรเงี้ย
นี่ ค่ะ
เอาเอาสิ่งที่เราชอบต้องต้องบอกว่าเวลาออกแบบอะหรือจะทำอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเอาสิ่งที่เรารักที่เราชอบแล้วเราจะอยู่กับมันแล้วเรามีความสุข
ค่ะ อือหือ อืมใช
อืมเพราะในร้านก็เหมือนกันถ้าเราถ้าเราไปก๊อปปี้
่
ร้านอื่นที่เขาสวยก็จริงแต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่มาจากที่เราชอบข้างในไม่สไตล์ของเรามันก็เราก็อยู่จะอยู่กับมันแบบแบบเบื่อเบื่ออะไรเงี้ยถ้าที่อยู่อย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าเราก็อยู่กับมันไปได้เรื่อยๆไม่รู้สึกแบบ
ค่ะ ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ใช่เป็นสไตล์ของเราอืม ก็จะเบื่อ <chuckles> อืม ค่ะ
อยากจะรื้ออยากจะทุบหรืออยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในไหม
ไปค่ะโหนี่สวยมากที่นี่นะคะเป็นตึกสีขาวเลย โอ้โหพอเจออาคารหลังนี้เข้าไปนะคะอยากจะทำให้บ้านเรามีแบบว่าพื้นที่แสงเข้าโล่งๆโปร่งๆแบบนี้บ้างจังเลยอ่ะ
อืม ใช่ ถ้าจะถ้าอยากปลูกต้นไม้นะยุคนี้ คนโหยหาธรรมชาติแล้วก็อยากอยากใกล้ชิดธรรมชาติก็พยายามเอาต้นไม้เข้าไปไว้ใกล้ตัวเหมือนเหมือนเป็นความเสพความสุขแล้วก็คนมีเวลาดูแลเยอะขึ้น
ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ด้วย work from home หรือหันมาสนใจต้องธรรมชาติมากขึ้น
เทรนด์ช่วงนี้ปลูกต้นไม้ในบ้านก็เลือกให้แบบบริเวณที่แบบมีแสงส่องถึง
อืม ใช่ใช่แล้วเลือกชนิดพันธุ์ของต้นไม้ให้เหมาะสมกับ
อ่า
ปริมาณของแสงไม้บางชนิดเนี่ยอยู่ร่มค่อนข้างเยอะได้แต่บางชนิดถ้าแสงเยอะอยู่ไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นเราต้องตัด
ค่ะ อืม อือหือ
ตัดความชอบบางอย่างที่มันไม่สัมพันธ์กับกับแสงเนี่ยออกอย่างเช่นพวกไม้ดอก
ค่ะ อ่า
อันเนี้ยเอาไว้ในบ้านไม่ได้เป็นไปไม่ได้เลย
ค่ะอย่างที่เห็นอยู่ในเนี้ยพี่วิทย์มันคือต้นอะไรบ้างคะเป็นต้นใหญ่ๆใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะ
จะ ครับ ต้นนี้ก็จะเป็นหน้าวัวใบ
อ๋อนี่คือหน้าวัว
ซึ่งเอนโทเรียมต้นนี้ก็คือเรเนซองส์เรเนซองส์ก็คือหน้าวัวที่
ค่ะ
ที่ใบยาวแล้วใบ
อืม
มันจะเป็นริ้วๆซึ่งซึ่งก็หายากพอสมควรอือหืออย่างต้นนี้
ค่ะ คือใบใหญ่มาก
ก็เป็นอะโลคาเซีย
นี่อันนี้ก็ใบใหญ่
อะโลคาเซียชนิดหนึ่งซึ่ง
อะโลคาเซีย
ก็ตระกูลพวกบอนพวกเผือกอะไรพวกนี้ที่ที่เป็น
อ๋อ
ไม้ ชื้นชอบแฉะอ่าใช่
ค่ะ อืมก็คืออาจจะแบบไม่ได้ต้องการแสงมากจนเกินไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เอ่ออะโลคาเซียเนี่ยอยู่ ลำไร
อืม
ถ้าอยู่แดดจัดจะใบจะไหม้
ไม่รอด โอเคได้ความรู้เพิ่มเติมคราวนี้เดี๋ยวไปดูด้านบนบ้างได้ไหมคะ
อ่า อ่า ได้ยินดี
ไปค่ะขึ้นไปดูด้านบนกันดีกว่า
ยินดี
นี่ก็เป็นมุมพักผ่อนอย่างที่พี่วิทย์บอกมีเตียงนอนอีกแล้ว
ใช่ ใช่ไว้นอนเล่นๆไว้แบบไว้มานั่งทำงานชิวๆใช่ใช่ก็มีความรู้สึกว่า
<laughs> แต่ว่าบนเตียงนอนก็ยังมีต้นไม้นะคะ อืม
ตอนไหนเราอินกับอะไรหรือเราอยาก
ค่ะ
อยากหอมหอมเราก็เอาไม้หอมหอมมาเอากุหลาบมาเอาโรสแมรี่มาอันนี้เป็นโรสแมรี่
อ๋อ อันนี้คือโรสแมรี่ใช่ไหมคะ
ใช่โรสแมรี่เวลาเราไปสัมผัสเขาอะ
อืม
กลิ่นมันจะออกมามันก็ติดมือติดหอม
อ่า อือหือแต่เท่าที่เราสังเกตนะสไตล์การตกแต่งของพี่วิทย์มันเหมือนการแบบหยิบจับอะไรหลายๆอย่างมาวางไม่ได้ตั้งใจ
อือหือ ใช่ ใช่
เป็น feel นั้นใช่ไหมคะแต่มันก็มีความสวยงามของมันไปในตัวอะ
ใช่ จัดสวนก็เหมือนกัน จัดสวนพี่ก็มีความรู้สึกว่าพี่ทำพยายามทำแบบ คือมันก็ตั้งใจนะแต่เราทำทำทำให้ feel มันเป็นไม่ตั้งใจ
อืม
มันก็หลายคนก็บอกว่ามันก็ยากนะพี่
ไม่ตั้งใจในความตั้งใจ
ใช่ใช่ใช่เราเราบางอย่างเราไม่ ชีวิตแต่บางทีบางบางอย่างมันไม่ต้องประดิษฐ์ทุกอย่าง
<laughs> อืม
เราก็เรียนรู้กับธรรมชาติแล้วก็
ค่ะ
พยายามให้มัน ทุกอย่างให้มัน อยู่รอดให้มันให้มันเซตตัวของมันเองอะไรเงี้ย
อือหือ อืม
อ่ะ
มาเราไปดูตรงนู้นกันต่อดีกว่าเห็นมีเต็นท์ด้วย
มาเลยป่ะ ใช่ตรงนี้อีกวิวนึงเลยนะเป็นเป็นละเป็นสนามโล่งๆแล้วก็มองไปก็จะเห็นบ่อ
อ่า
บ่อน้ำมีห่านมีเป็ดมีอะไรเงี้ย
หนูเห็นในรีวิวเขามีมาพายเรือกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มีเรือให้พาย
อ๋อนี่เรือสีขาว
ถึงกับขนาดต้องเข้าคิวเข้าคิวกันเลยนะ
เข้าคิวต่อคิวพายเรือ
ใช่เราที่ต่อคิวพายเรือ
เพราะมีลำเดียว
ใช่มีสองลำตอนนี้มีสองลำละใช่
<laughs> อ๋อ ส่วนใหญ่แล้วเท่าที่ฟังจากพี่วิทย์เล่าแต่ละมุมคือเป็นมุมพักผ่อนของพี่วิทย์เท่านั้นเลยนะ
จริงๆมันมันทำมาจากสิ่งที่เราชอบนะ
อืม
เนี่ยพี่เต็นท์เนี่ยพี่ก็ชอบแล้วพี่ก็อยากมานอนแล้วก็เลยกางแล้วก็เอากางไว้เลยให้ลูกค้าได้ถ่ายรูป
ค่ะ ค่ะโอ้โหนี่มุมนี้ก็จะชิลๆนะแบบอยู่แบบบนสนามหญ้ากว้างๆมองเห็นบึงตรงนู้น
ใช่ ใช่
นี่แล้วก็มีเรือ
มีทำบอลลีนให้เด็กๆกระโดดเล่น
นึกว่าเป็นพักผ่อนของพี่วิทย์อีกเหมือนกันไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ซื้อมาเล่นซื้อซื้อมาเล่นเอง
<laughs> คือมาเล่นเอง โอ้คือจริงๆที่เนี่ยทุกมุมอ่ะไม่ว่าจะเดินไปตรงไหนอ่ะมันก็จะมีทั้งต้นไม้ที่แบบหน้าตาไม่เหมือนกัน
ใช่
แล้วก็มีมุมการจัดตกแต่งที่ไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นคือมาที่เนี่ยอยู่ได้ทั้งวัน
ใช่ใช่ จริงใช่
กาแฟแก้วเดียวอยู่ได้ทั้งวัน
มี มีลูกค้าอยู่ทั้งวันจริงๆอาจารย์อย่างทั้งวันอย่างนี้คือทานข้าวที่เลี้ยงทีตอนเช้า
อืม ค่ะ
นั่งเล่นนอนเล่นอ่านหนังสือ เล่นโทรศัพท์ที่แบมบู
อือหือ
มันมีโซน Bamboo Grove ซึ่งเป็นโซฟานอนเล่น
อ๋อ ค่ะ
เสร็จบ่ายมาอยู่ตรงนี้
อือหือ
เย็นมาพายเรือเล่นอยู่ได้ทั้งวันจริงมีมีหลายคนที่ทำอย่างนี้
คือแบบ feel like home มากแล้วเราก็ตั้งใจว่าอยากจะให้มันเป็นอย่างนั้นด้วยใช่ไหมพี่
จริงๆเราก็อยากให้ลูกค้าได้มาสัมผัสธรรมชาติได้อยู่กับมันได้ทั้งวัน
อืม เอาละค่ะไหนๆวันนี้เราก็มาถึงที่นี่แล้วนะคะมาเจอกับพี่วิทย์ที่เป็นทั้งนักจัดสวนแล้วก็เป็นดีไซเนอร์ออกแบบตกแต่งต่างๆขนาดตัวอาคารที่เราไปดูก็มีความสวยงามมากๆเพราะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะเพื่อให้เข้ากับเทรนด์สักนิดหนึ่งนะคะ
อ่ะ อือหือ
อยากจะมาขอความรู้จากพี่วิทย์ค่ะถ้าเกิดว่าเราอยากจะปลูกต้นไม้หรือว่าจะเอาไม้ไปประดับตกแต่งในบ้านอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีไอเดียอะไรยังไงบ้างที่จะฝากแพลวกลับไป
อ๋อก็เดี๋ยววันนี้เราพี่เตรียมว่าจะทำการปลูกต้นไม้ผสมผสานเป็น mix border ในในกระถางหรือในกระบะหรือในตะกร้าหวายอะไรเงี้ยที่ที่เรามีหรือเราหาได้ซึ่งมันเป็นไอเดียการ เพิ่มความสุขให้กับตัวเองเพิ่มสีสันให้กับสวน
ค่ะ อ
ในพื้นืที่สวนอาจจะแบบเขียวๆวันหนึ่งอาจจะอยากรู้สึกปลูกดอกไม้ให้มันสดชื่นแล้วเราทำยังไงเราจะปลูกยังไงให้มัน
ม ค่ะ
มันรอดแล้วก็ใช้วิธีปลูกยังไงเลือกต้นไม้ยังไงอือหือเดี๋ยววันนี้พี่ลองทำให้ดู
อ่า อันเนี้ย คือดีมากปลูกยังไงให้รอดเนี่ย
ใช่
เพราะว่ามีหลายครั้งที่ไปปลูกเองแล้วก็ไม่รอด วันนี้ได้เทคนิคจากพี่วิทย์แน่นอนค่ะป่ะเดี๋ยวเราไปปลูกต้นไม้กันดีกว่า
ได้ โอเค
เย้เย้เย้คราวนี้ก็มาถึงช่วงเวลาที่เราจะมาลองปลูกต้นไม้กันนะคะพี่วิทย์ขา
อ้าว อ่าได้ค่ะ ก็
อย่างวันนี้ที่เราจะปลูกนี่ อันนี้คือเป็นกระถางเหรอคะ
คือ ภาชนะที่เราปลูกต้นไม้ไม่จำเป็นต้องเป็นกระถาง อย่างเดียวก็ได้เป็นตะกร้าเป็นกระป๋องสีเป็นอะไรก็ได้ที่เราเราสามารถที่มัน
อ๋อ
สามารถใส่ดินได้อะแล้วแต่เราจะดัดแปลงว่าบางทีเราอาจจะมีตะกร้าที่เหลือใช้ได้มาจากของขวัญปีใหม่ที่ไม่ได้เก็บเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้อะไรเอาเอามาปลูกต้นไม้ได้
อ่ะ ค่ะ อื ม อืม
หรือถังเอามา
ดัดแปลง
ดัดแปลงได้แล้วแต่เราจะเอาอะไรมาเป็นภาชนะในการปลูก
อือหือ ค่ะ อย่างนี้คือเป็นของที่นี่ทำเอง
ใช่แต่อันนี้เป็นเป็นเป็นเถาวัลย์ที่ถักเองใช้ใน
โอ้โห
งานจัดสวนเราเองหลายคนบอกว่าอ้าวแล้วมันไม่ผุเหรอโอเคมันก็ตามอายุการใช้งานมันก็ได้เป็นปีแหละแต่เพียงแต่ทำยังไงที่จะให้มันผุผุช้าลง
อืม อืม ค่ะ
อาจจะด้วยด้วยวิธีเอาน้ำยาอะไรเคลือบ
อ๋อ
ก็ได้ให้มันมีความคงทนหรือว่าถ้าเราไม่อยากเคลือบเขาพี่ใช้เลือกใช้พลาสติกที่
อือหือ
ที่กันน้ำหน่อยแบบ
ค่ะ
ไม่ทำให้ตัวกระตัวหวายเนี่ยมันผุเร็วก็กันไว้แถบหนึ่ง
อือหือ อืม แล้วก็อันนี้ใส่เข้าไปข้างใน
ก็ก็ใส่ไว้ข้างใน
อ๋อนี่พลาสติกหนึ่งชั้น
อ่าหุ้มด้านข้างเฉยๆเนาะ
อ่ะแค่นี้เลย
เพราะว่าเราจะไม่หุ้มตูดมันเพราะตูดมันต้องไว้ระบายน้ำในกรณีที่
อ๋อ
กรณีที่อันนี้อยู่ outdoor นะเพราะรดน้ำก็น้ำก็ไหลลงข้างล่างปกติ
ค่ะ อืมแล้วพอเราใส่พลาสติกลงไปหนึ่งชั้น
นะ อ่า พอใส่พลาสติกกันกันกันดินไม่ให้มาโดนตัวหวายเสร็จ
ค่ะ อ่าฮะ
เรามีผ้าที่เรียกว่า geotextile มันจะคุณสมบัติมันคือกรองพวก เอ่อเศษดินพวกน้ำขี้โคลนที่มันจะไหลไหลไปเลอะพื้นอะไรเงี้ยอ่ามันก็จะกรองไว้แต่ว่ามันจะระบายน้ำได้ดีน้ำจะไม่ขัง
อ๋อ ค่ะ อืมขออนุญาตจับอ่าเหมือนเป็นเส้นใย
อ่า มันจะเป็นใยใย ใช่อันนี้คือไว้สำหรับในการปลูกต้นไม้ระบายน้ำได้ดี
ค่ะ
ใช่อันนี้เราก็
เราก็ใส่ลงไปลอง
ใส่เข้าไปแรกๆเราก็ให้มันขึ้นมาแบบนี้ก่อนเพื่อให้มันไม่หล่นืไป
อ ม พอเราใส่ผ้านี้ลงไปเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ
ต่อไปด้วยภาชนะที่สูงเนี่ยเวลาเราปลูกต้นไม้เนี่ยธรรมชาติของต้นไม้รากมันจะไม่ได้ไม้เล็กๆนะไม้ประดับเล็กๆรากมันจะไม่ได้ลงไปลึก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้างล่างเปล่าประโยชน์บางทีใช้กระถางพลาสติกคว่ำลงไป ที่เหลือเป็นวัสดุปลูกที่รากมันจะเดินได้ดีแต่วันนี้พี่เลือกที่จะเอากาบมะพร้าว
อืม กาบมะพร้าวใส่รองลงไปเลย
ใช่ ใส่ไปเลย
เพราะว่าต้นที่เราจะปลูกก็คือต้นนี้สูงแค่นี้เอง
ใช่ไม้มันไม้เล็กมันก็ไม่ได้ มันไม่ได้ไม่ได้ใช้วัสดุปลูกเยอะมาก
แล้วระดับของมันนะคะเราต้องใส่เยอะแค่ไหนคะพี่วิทย์
เยอะแค่ไหนก็
หนูเอาอันนี้ช่วยตักได้ไหม
จริงๆอ่ะ จริงๆมัน อยู่ที่ขนาดของต้นไม้
อืม
ถ้าต้นไม้เล็กก็ วัสดุปลูกก็ไม่ต้องเยอะเราก็ใส่ วัสดุรองก้นให้เยอะหน่อย
อืม
พอเราได้มาแล้วอยากเราก็ลองลองวางวางดูก่อนอ่ะฮะ
อ่ะ จัดเรียงไปเลยใช่ไหมคะ
อ่า อ่า
นี่มีหลายต้นมากเลยนะเนี่ย
ได้ครับได้ สีโอเค
เออ น
อ่ะ
ี่
เราก็ให้มันมี มี volume สูงสูงต่ำๆเนาะแล้วก็มุมมองเราก็ไปบิดเอาว่าเราจะ
ค่ะ ว้าวครบไหมคะครบไหมคะ
ยังไงอ่ะเราเราเราลองเรียงดูก่อนอ่ะอย่างนี้อย่างนี้ยังได้อีกต้นหนึ่งเราก็เดี๋ยวก็แทรกเข้าไป
<chuckles> อ๋อ
อ่ะก็จะแน่นพอดีก็จะได้
อันนี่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 หนึ่ง
ก็จะได้พอดีอ่ะเราลองลองหมุนไปหมุนมาชอบถ้าโอเคเดี๋ยวเราก็
โอ้ห้า หก
เอาออกแล้วเราก็จำ pattern ไว้
อ๋อคืออันนี้ยังไม่ได้ใส่จริง
แล้วเรา ใช่อันนี้เราวางเฉยๆ
ค่ะ
อันนี้เราก็เริ่มปลูกละ อ่ะเราก็ถอดออก
อ๋อ คืออันนี้เราจะไม่ใช้กระถางเขาเลยหนูดึงได้เลยใช่ไหมอ่ะ
ใช่ ได้วิธีวิธีการดึงหนูประคอง
<laughs> เกือบไปแล้ว
เดี๋ยว เรา เออ อย่าบีบตรงนี้นั่นนะ
ค่ะ <chuckles>
ใช้วิธีประคองพอแล้วก็มือ
ประคอง
เรามือ ปิดไว้อย่างนี้โอเคแล้วเราใช้วิธี
ค่ะ อ่า
อย่างนี้ดึงกระถางอย่าดึงต้น
อ๋อ
อ่าเราประคองต้นแต่ดึงกระถาง
ค่ะ
อย่าดึงที่ต้นเพราะว่าต้นไม้บางต้นมันบอบบางมันจะช้ำ
อ่าโอเค
โอเค
เราต้องทะนุถนอมเขานิดนึง
ได้ โอเคอ่ะอย่าลืมที่สำคัญคือเวลาเราใส่แล้วมันจะมีแกลบ
ปึ๊บ ค่ะ
มีแกลบระหว่างต้นที่เราใส่ลงไปอ่ะ
อ่าฮะเราต้องยังไงดีคะใส่
เราก็เอาเครื่องปลูก
เอากาบมะพร้าวใส่ลงไป
อันนี้กาบมะพร้าวก็ได้หรือดินก็ได้อันนี้พี่ใช้กาบมะพร้าวมันจะได้
อ่าดินดินก็ใส่ได้ใช่ไหม
ปิดหน้าดินได้ชุ่มชื้นได้
อันเล็ก แล้วดินอันนี้ใส่เพิ่มไปด้วยได้ไหมคะ
ได้ได้
ปึ๊บ
เราใส่ได้เลย
อ่า นี่ได้แล้วแค่นี้ก็สวยงามแล้วอ่ะ
เนี่ย สำคัญคือพยายาม ดูอย่าให้กิ่ง
ค่ะ
อย่าให้เวลาเราใส่เราเราเบาๆนิดนึงเราอย่าไปทำกิ่งเขาหักการที่ใบไม้มันหักแล้วอยู่ในวัสดุปลูกบางทีมันทำให้เน่า
อ๋อ อ๋อ
บางทีทำให้ ต้นที่บอบบางมันเน่าได้เนาะ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยพอได้มาลองทำมันก็ไม่ได้เรื่องยากเลยนะคะพี่วิทย์คะมันอยู่ที่แบบว่าไอเดียความชอบสไตล์ของแต่ละคนเนาะ
อืมใช่ ใช่ถูกต้อง
และยิ่งช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครอยู่บ้านว่างๆนะคะก็ลองมาจัดต้นไม้แบบนี้ดูลองมาปลูกต้นไม้ดูไม่แน่อาจจะเป็นอาชีพเสริมอีกหนึ่งทางก็ได้ด้วยเหมือนกัน
ได้เลยสบายเลยใช่
อืม ตอนนี้เรามาที่นี่เราก็ได้ลองปลูกต้นไม้ไปแล้วแต่ว่ามาคาเฟ่ทั้งทีเราก็ต้องได้แบบมีชิมอะไรหน่อยนะคะเครื่องดื่มของกินเบเกอรี่อร่อยๆที่นี่เดี๋ยวเราไปหามุมนั่งชิลๆแล้วก็
อ่า อ่าแน่นอน ได้ ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้
ไปชิมของกินที่นี่กันดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ไปค่ะนี่
ไปค่ะ
โอ้โห เมนูอาหารของที่นี่นะคะ แต่ละจานนี่คือหน้าตาดีมาก
อ่าฮะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นคาเฟ่สไตล์มินิมอลนะ แต่ว่าเมนูที่นี่คือไม่มินิมอลเลย
ก็มีความหลากหลายในในเมนูอาหารอยู่
ค่ะ ของคาวของหวานเครื่องดื่มมีครบเลยทีเดียว
ใช่ จริงอาอาหารอาหารคาวเราก็จะมีเมนูที่เป็น ฝรั่ง
ค่ะ
กับเมนูที่เป็นอาหารไทย
อืม
คือจริงๆคอนเซปต์ร้านเราอะ โลโก้ร้านเราอะมันเป็นช่อมะกอกกับดอกสโหน
อ่า
ช่อมะกอกก็แทนตัวแทนอาหารฝรั่งดอกสโหนก็เป็นตัวแทนของอาหารไทยซึ่งมันเป็นโลืโก้ของเรา
อ ม โอ
มันก็เลยจะมีความทั้งมีทั้งอาหารไทยให้เลือกมีทั้งอาหารฝรั่ง
้ ค่ะ ก็เป็นสไตล์แบบฟิวชั่นอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ ใช่ฟิวชั่นใช่ใช่
อืม อย่างที่เห็นอันนี้คืออะไรคะเนี่ย เหมือนมีไส้อั่วใช่ปะคะ
ใช่เอออันนี้ไส้กรอกเพื่อนพี่ปิ่มเขาเป็นคนทำ
อ่า
เป็นคนต่างชาติเป็นคนโปแลนด์แล้วก็พี่ปิ่มก็เลยสั่งว่าเป็นเป็นวัตถุดิบในร้านซึ่งจะได้มีความพิเศษจากไส้กรอกทั่วๆไปที่เราซื้อได้ในท้องตลาดอันนี้ก็เป็น
อ่า
pepperoni sausage ก็จะมีไอตัวเอ่อกะเพรา มีตัว peppercorn
อือหือ
มะตูมอินเดียซึ่งเป็นวัตถุซึ่งซึ่งเป็น
อ๋อเม็ดเม็ดเนี่ยเหรอคะ
ใช่ก็คือมะตูมอินเดียก็คือมันมีสรรพคุณทางยามีอะไรเงี้ยมันก็เราก็จะปลูกไว้เยอะๆแล้วก็เก็บเก็บมันมาถึงเวลาตอนมันสุกก็เป็นสีแดงอยู่กับต้นก็สวยดีก็เป็นไม้ประดับได้ด้วยแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ในการปรุงอาหารได้ด้วย
อ๋อ มะตูมอินเดียอืมรสชาติมันจะประมาณไหนอะคะ
ใช่ เผ็ดเผ็ดหอมหอมกลิ่นมันจะหอมหอมเคี้ยวก็จะกรุบกรุบเหมือนพริกไทยอ่อนแต่ว่าไม่ไม่เผ็ดเท่าพริกไทยอ่อน
ค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้คือ
เหมือนกันนี่ครับเป็นนี่เหมือนกันแต่ว่าเป็นเป็นเบคอนเลเอ่อโรสแมรี่อย่างที่บอกโรสแมรี่ที่เราพาไปเดินดูกัน
อืม อ่า โรสแมรี่มีทั้งเมนูของคาวของหวานนะ เครื่องดื่มก็มี่ด้วย
ใช ใช่ไหมบางอันเราก็แค่เอามาตกแต่งจานแต่อันนี้เรามาผัดเพื่อให้มีความหอมของกลิ่นโรสแมรี่ไปด้วย
อืม อืมค่ะ
ใช่
ต่อไปค่ะ ขนมเค้กโอ้โหหน้าตาดีมากเลยอะ
ขนมเค้กเหรอวันนี้ ก็จริงๆเราเรามีให้เลือกเยอะกว่านี้ในในวันที่เราเปิดร้านจริงๆเราจะ
ค่ะ
มีเป็นสิบสิบชนิดนะครับแต่วันนี้
โอ้
เราเอ่ออันนี้เป็น carrot cake
ค่ะ
signature เลยของเค้กที่ขายดีที่สุดของ Little Tree ก็คือช็อกโกแลตแมคคาเดเมีย
มาเราต้องลองชิมให้ได้
ส่วนตัวโน้นเป็น dark beer
ฮะ
ใช่ มันมีส่วนผสมของ dark beer จริงๆ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ให้
อ๋อ มึนเมา <laughs>
มันไม่ได้ใช่ใช่มันผ่านการอบการในนี่แหละมันก็
อืม
มันก็จะมีกลิ่นของนิดหนึ่งครับใช่อันนี้ก็คือทาร์ตมะปี๊ด
อันนี้นะคะ เลย เป็นทาร์ต
ใช่ทาร์ตมะปี๊ดอ่ะฮะ
อื
ก็คือมันเป็นมะปี๊ดก็มีมีความเปรี้ยวแต่ว่ามันเปรี้ยวแบบหอมอะหอมส้ม
ม ค่ะ อ่าฮะมาที่เครื่องดื่มบ้างค่ะ
อ่ะ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ยสีสวยมากเลย
อันนั้นก็คือมะปี๊ดเหมือนกันดูจากสีแล้วเห็นไหมสีความสดเข้ามาปี๊ดเราก็คือคั้นสดๆเลยจากจาก
อ๋อนี่ไงนี่ไง มีปีอยู่ข้างบน ค่ะ
จากลูกในสวนเก็บมาแล้วก็คั้นแล้วก็ใส่โซดา
คราวนี้เดี๋ยวพ่อขออนุญาตชิมแล้วนะคะพี่วิทย์ค่ะเริ่มจากเครื่องดื่มใกล้ๆพอตรงนี้ก่อนเลยดีกว่า
เอาเลยอ่าเอาเลย ได้เลยค่ะ ได้เลย
ชิมปุ๊บตื่นเลยต้องคนก่อนเนาะ
ใช่คนให้มันเข้ากันก่อนไม่นั้นมันจะ
เอ๊ะหลอดที่นี่นี่คืออะไรอะคะเนี่ย
จีดจานมาก ใช่ หลอดเป็นหลอด ที่ทำมาจากข้าวบาเล่
อ๋ อ๋อย่อยสลายได้ด้วย
ใช่ ใช่มันย่อยมันย่อยสลาย
อืม
มันดีกว่าหลอดกระดาษหลอดกระดาษเวลาเราจุ่มไว้อย่างเงี้ยนานๆสักพักเดียวอ่ะมันจะเปื่อยแล้วมันจะดูดแล้วมันจะรู้สึกแปลกๆ
มันเปื่อย อืม อ๋อ
แต่ถ้าหลอดอันเนี้ยมัน
อันนี้มันจะแข็งหน่อยเนาะ
มันจะ ดูดแล้วไม่ค่อยไม่ค่อย
ไม่ค่อยเปื่อยเท่าไหร่อยู่ได้นานกว่า
ไม่ค่อยเปื่อยใช่แต่หลอดมันจะเล็กแค่นั้นเอง
โอ้โหที่นี่นะคะเป็นมากกว่าคาเฟ่จริงๆพี่วิทย์เพราะว่าเราได้เห็นทั้งแบบต้นไม้หลากหลายชนิดเนาะได้ดูเรื่องของการออกแบบตกแต่งต่างๆรวมไปถึงมีเมนูอาหารอร่อยๆแบบนี้ด้วยถ้าเกิดเรื่องของกิจกรรมก็มีเหมือนกันสามารถพาเด็กๆมาได้ใครที่สนใจนะคะอยากจะตามรอยพามาแบบนี้ก็มาได้เลยเหมือนกัน
อ่ะ ใช่
Search Google Map Whispering Cafe ก็ขึ้นเลยตามทางมาได้เลยที่นี่ก็เปิดทุกวันด้วยใช่ไหมคะแต่ว่าช่วงนี้สถานการณ์แบบนี้ยังไงก็ลองทักมาสอบถามก่อนเนาะว่าร้านแบบเปิดบริการปกติหรือเปล่า
ใช่ครับ ทุกวันครับ ใช่ ถามมาในเพจก่อนใช่ ใช่ใช่โทรศัพท์ได้นะ
เข้ามาที่เพจก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเข้ามาในเพจ Whispering Cafe ได้เลย
อือหือค่ะ
อ่า inbox มาได้เลย
ขอบอกเลยว่าถ้าเกิดมาแล้วนะคะต้องติดใจอย่างแน่นอนเลยค่ะวันนี้ขอบคุณพี่วิทย์มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับยินดีครับ
ขออนุญาตทานต่อเลยนะคะ
เอาเลยทานต่อ
อร่อยมากเลยค่ะทุกคน บอกเลยว่าวันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่ชิลมากๆเลยได้มาที่ Whispering Cafe แห่งนี้นะคะรับรองเลยว่าใครที่มาแล้วนะได้รูปกลับบ้านไปเพียบแน่นอนแถมยังได้กินของกินอร่อยๆแล้วก็ได้เรียนรู้เทคนิคในการจัดกระถางเอาไปประดับตกแต่งบ้านในช่วงนี้ได้อีกด้วยนะคะแล้วก็แน่นอนเลยค่ะช่วงนี้ของเรานะคะเราก็มีของที่ระลึกประจำสัปดาห์มามอบให้กับคุณผู้ชมด้วยถ้าหากว่าตอบคำถามของเราได้ถูกต้องคำถามของเราประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่าโลโก้ของ Whispering Cafe แห่งนี้เป็นรูปอะไรค่ะ หนึ่ง ถ้าตอบว่ามะตูมและโรสแมรี่หรือ สอง ถ้าตอบว่าเป็นสโหนกับมะกอกอ่าใครที่ทราบคำตอบแล้วนะคะส่งคำตอบมาได้เลยที่ Facebook The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะใครที่ตอบถูกรับของที่ระลึกประจำสัปดาห์ไปเลยค่ะส่วนตอนนี้ไปฟังเฉลยแล้วก็ชมรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนค่ะ ดูรายการของเราจบถ้าเกิดว่าใครอยากตามรอยพามาเที่ยวที่นี่นะคะก็มาได้เลยค่ะอยู่ที่สามพรานจังหวัดนครปฐมนี่เองนะคะรับรองเลยว่าจะติดใจอย่างแน่นอนส่วนสัปดาห์หน้า The Destination ของเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนต้องคอยติดตามนะคะบ๊ายบาย Too Fast Food จัดโปร อู่ข้าวอู่น้ำให้บริการอาหารฟรีสู้ภัยโควิดจัดขึ้นที่ Too Fast Food สามย่านทุกวันอาทิตย์เวลา สิบโมงถึงบ่ายสามโมงหรือใครอยากร่วมสมทบทุนกับโครงการก็เริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งบาทเท่านั้นหรือถ้าหากอยากร่วมสนับสนุนวัตถุดิบนะคะก็สามารถนำเอาของสดของแห้งมาร่วมกันได้ค่ะหรือแค่แชร์ออกไปแค่นี้เนี่ยก็ถือว่าได้ช่วยกันแล้วล่ะค่ะ